สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้
เจ้าเทวา แห่งศรัทธาบูชาวันทาเจ้า กำช่วยเจ้าให้เป็นมงคลมนเกรียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ด้วยทั้งปวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาด้วยนาคอน วย ทรงสรวยสวยดังเดือนเพ็ญใครต้องเห็นเป็นมนต์นาค แดนสวรรค์สันตาสุลาลัยที่พบแดนใดนำถวยไทยมาบูชา ลำบวงสรวงพวง ลำฟ้อนยกยอกลบวรเจ้าเทวา เสด็จไทยสดับลำบูชา ยอบันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสวง คาทางปวงเทิดไทยบูชา สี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 ชัยมงคล ลีที่ดนสำเร็จมนตรา ก่อนอันใด ไม่ได้บูชา หาเรื่องนาจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ปวงข้าบูชา ถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง
เสียรถเออไม่เป็นไรลูก เออ อ่ะขอพรปู่ขอพรปู่อ่า
เคล็ดลับนักช็อปมือใหม่ อยากซื้อสินค้าแต่ไม่มั่นใจ อย่ารอช้า กดดู Shopee วิดีโอเลย แหล่งรวมคลิปปังลองรีวิว
แม่ป้า เสียบ่นี่สัวสิได้ขึ้นมาเป็นคนนี่ ตายสิบเอ็ดคืนนี่นี่ เนี่ย ไปเว้าสู่คุณย่าฟังดูลูก นอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู สิบเอ็ดคืน มอเตอร์ไซค์ตำรถกระบะ
บ่เป็นหยังเลยบ่มีหยังเลย
แขนหัก หูฉีก ปอดแตก
ตับ
ตับฉีก
เครื่องในล้วนๆ
เบิ่งดูล่ะเอานี่ ปีหนึ่งขึ้นหลังบ่
ฮะสองปีเต็มแล้ว
สองปี สองปีที่แล้ว
สองปีเต็มแล้วจ้ะ
มึงดูไป
ครบเดือนมิถุนา
เอาเอามองห้อยจออันปอดให้ยาเบิ่งดู
เอาเอา หน้าบวม
หน้าหน้านี่ก็บุ้มเนี่ยนี่ค่ะ
หน้า
ข้างนี้บุ้ม บ่แม่นลักยิ้มเด้อนั่นนะ
หน้า
เพิ่นเฮ็ดรักยิ้ม
หูก็สิ
เพิ่นให้มีเสน่ห์ซื่อๆดอกเพิ่นแต้มเสน่ห์
เออนั่นล่ะเพิ่นว่าลักยิ้มแต่จริงว่าแม่นห้อยแผลเป็น
ไอ้พวงมาลัย
หูนั่นแหละหูก็สิ
หลายบัดนี้หาบ่เป็นหยังพวงมาลัยบัดนี้
ให้มีแต่คนฮักคนเมตตาเนาะแม่เนาะ
ไปทางใดก็นี่ล่ะเอิ้นหาผู้มื่นเฮานี่ล่ะ
อืม
เวที
เทิงแม่เทิงลูก
จ้า นี่ล่ะฝ่ายผูกแขนฝ่ายแดงเพิ่นก็ผูกให้ตลอด ผูกนำกันเบิดทุกคน
ดีดีดี
เดินทางให้ได้ปลอดภัยปู่
คนหอม
คุ้มครองรักสมรักษาลูกหลาน
ให้คัดให้ของอันใดก็ได้ให้ของให้งามเด้อ
แม่แม่มจะขึ้นไปเอาอันนั้นนะขึ้นไปเอาอันนั้นมา
กู ขึ้นแต่พ่อใจ
ได้ยินว่าอั่น อุบัติเหตุตายที่เป็นขึ้นไปก็จะฮึ ฮู้ว่าปอดฉีกตับแตก
มันน่าสิขึ้น
ก็จังว่าเหรอแขนหักนี่เด้แขนนี่ดามเล็กอยู่เด้นี่แม่ป้านี่นี่เบิ่งเด้อห้อย
เวลาเฮาลำมันเคียงบ่ลูกจักปีแล้วนี่
สิบหกปี
ตอนแรกมือหนูมันมันติ่งบ่ได้ค่ะมันอยู่แบบนี้สองเดือนนี่ละแม่
อืม
หนูก็พยายามดัดดัดดัด หนูมักล้ำ
แม่นค่ะแม่
เพิ่นเบิ่งซุนี่เบิ่งในโทรศัพท์เนี่ย
<laughs> เบิ่งคลิป
อันอันมีเรื่องหั่น เบิ่งเบิดมือ
แม่ยายามาหูอ่อนซ่อนแฮงพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ ย่าย่ามาหุ่มมาหอม
มีแต่ยายามาหูมีแต่
อันนี้คือการอันอันนี้เป็นแม่ป้าพ่อปุ้ย <laughs> เพิ่นเอิ้นพ่อปุ้ย
เอิ้นย่าเอิ้นยายา
ย่า อืมนี่ล่ะพี่น้อง เป็นอ่า ปู่รักสมรักษา บ้านเชียงงาม อ่าถ้า ถ้าใครอยากรู้ตำนานมาเชียงงามอำเภอหนองหานสิค่ะ ก็ไป search เบิ่งได้ค่ะพี่น้อง นี่เจ้าชายเชียงงาม ไป search เบิ่งใน Google ก็ได้เนาะ หอพญาปู่หมื่นนั่นน่ะชื่อเต็มเพิ่นอยู่บ่ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้ามื้อแลงค่ะ